สวัสดีพี่นอ้องปองปายมะพร้าวก็ส่องส้นบัวลาไตเส้นเก่าเส้นเคยเด้อพี่น้องบนุนีส้นบัวลาไตกสิส้พาพี่น้องมาโละถนนคนเดินเด้อถนน,นคนเดินฟังไทยป้าพี่น้องมีแต่คล้องถือถือเนาะถือ,อถใจคนแบบงบหน่อยๆเนาะเนสีพาพส้นบัวลาไตสิพาไปโลแต่กระโลบัเพื่อทุกคนมันหอนไายังวไงบนนี ตาลาดนัดวัดแจ้งเนอทุกคนเสื้อผ้ากระถือถือเน้ามือกับสันส้นๆวันนี้โอ้ยหห่วงกะบห่วงด้วยเสื้อผ้าับไปรอเบิ่งประมาณสี่หาหนาทีเนอทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองชนบทเราแต่คือเก่าเด้ออันก็วิ่งหัววิ่งหัวเนี่ยน,อน,น้อยห,หนึ่งเนาะไาย่างไปถ่ายไปเลยทุกคนอ้ามารอเลยอุบลราชธานีเนาะตลาดนัดวัดแจ้งเนี่เดลยเสื้อผ้าประมาณนี้เลยทุกคน ือดึงก็เนาะก็มีเส้าบาทเป็นเสื้อผ้ามืดซองแต่ว่าโอ้กะงามเนาะใส่ดีคือเก่าเนาะก็มีราคาหลายราคาเราสามสิบผ้าเนี่ยเนาะเสื้อผ้าทุกคนอย่างไปพูดเนาะนี่เนาะทุกคนมีแต่เสื้อผ้าจะถือเนาะประมาณนี้เลยห้าสิบผ้าโลไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามือกะสั้นนิดนึงกระวิ่งหัวในแจ้งน้อยว่าสั้น ไปพูดนด้วยนะสุภาพไปมองแบบแรงใหญ่ๆเลย,เลยนอะนมองพนคนแคนเสือไล่ๆแต่เป็นเสือผามือสองมือหนึ่งกับมีทุกคนมีพน่พนผลไม้อีกยังกับมีนะคนขายเนาะพูดพยัญชนะแดดเป็นแดดมอือนหอนที่สุดเลยเนาะหอนจนแบบอู้ยสุดยอดเลยเนาะหอนเนาะทุกคนไปพูดเนาะในห้าสิบผ้าไปมองกันแะต่แบบก็ขา,ขายไล่ๆเนาะ เห็นเอ๋ยพนักงานมองคุณหฮงร้ายกันปะเนาะก็เลยสิาพากันไปคุณทุกคนไปนําติดตามส้มเพิ่มกันไปนเรื่อยๆเนาะอย่าพาวิ่งหัวเนอ,อย่าพาวิ่งหัวไปสักจะก็มีคนขายหมอยังมือซองนะมันนอนดนห้องติดผ้าไปพูดมาหม, وع, มอนะมาอลไรทุกคนมาแล้วป้าทำไงเลยทุกคนมันนจะคลายกระเป๋าเนาะคล้ายหลายอย่างทุกคน สิพาไปโลแต่กระโลบล้ายเนาะเพราะว่าหอนไลยสิพากันออกไปก่อนเนาะแต่แต่สิพาทุกคนโลออกไปทางในอยู่เนาะแต่ว่าคนก็บอกว่าไล้ทุกคนเพราะว่าหอนไลยเนาะอากาศเนะาะพ่าโลไปเรื่อยๆเนาะก็มี่ทั้งเขาสิบ,บาทแน่ๆเนาะหลายอย่างไปโบไก่เนาะกับวัดสิพากันเมื่อเพราะว่า มันหัวลายทุกคนเหมือนนี้อ้ยอันอากาศก็อยังว่าสี่สิบองศาปกติเนาะว่าคืออย่งว่าประมาณนั้นเนาะเพควนว่าเนาะเยอะมือนาอันสิพ่าทุกคนไปเบิ่งกันถนนคนเดินเนาะนานี่ยไปยังไงลูกบรรยากาศดีขนาดเรียกมือนาคลีบนาทุกคนฝากกดติดตามไว้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่งสนุนเราัติขึ้นเก่าเนาะปัาด นี่ทุกคนปาสือผ้ามือซองลาดฝาดเลยเนาะเมียนเบริร์ดทุกคนสำหรับคลิปน,นี้ซองโซโล่ปลาตะกัสิคือโคตรจมเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เ,เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องนี่ตัวละห่าบาเด้อนี่พี่น้อง